สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมาแจกตัวเกมนะครับผม มี เอฟ โอ วี
ทุกๆวันฉันอยู่มันในที่เดิมๆฉันในทุกๆอย่างบนในภาพของเธอ
นะครับผม แบบ เวลาเข้าก็จะ ประมาณนี้ แล้วก็ภาพแบบแนวแบบ
อยู่ในที่เดิมๆที่มันไม่เหมือนเดิม
โทนดำนะครับผม แล้วก็มี
ต่างแต่เธอไม่อยู่ที่นี่มันเหงาเหลือเกิน
skin ไอ้สองเก้าสามแถมไปให้นะครับใส่คาบุกินะครับผม
ทุกๆวันฉันอยู่มันในที่เดิมๆฉันในทุกๆอย่างบนในภาพของเธอ
ประมาณนี้เลย รอที่ประมาณนี้ครับ
อยู่ในที่เดิมๆที่มันไม่เหมือนเดิม ต่างแต่เธอไม่อยู่ที่นี่มันเหงาเหลือเกิน yeah yeah เธอก็น่าจะรู้ดีนี่ว่าฉันน่ะรักเธอมาก รูปคู่ของเรายังเก็บมันอยู่ในอัลบั้มเหมือนเดิม ฉันยังไม่ลืมเธอ Now living life in a room alone เพื่อนก็ชวนไปหาแต่ยังไม่มีอารมณ์เมื่อคืนนอนร้องไห้คนเดียวขี้มูกโป่ง เธอรู้ฉันเสียใจ you already know Yo ตั้งกี่ครั้งที่พยายามจะง้อเธอไม่ cold heart is sorrow จริงๆไม่อยากจะรอเลยอ่ะเพราะปกติฉันแม่งไม่ค่อยจะง้อใครแต่ทุกวันนี้ที่ร้อนใจให้เอาตรงๆก็เพราะเธอ แม้จะฝืนยิ้มให้ตายยังไงก็ยิ้มปลอมหลังจากหัวใจได้ลิ้มลองความเศร้าก็ยิ้มไม่ได้ ยืนอยู่หน้ากระจกแล้วบอกตัวเองให้ยิ้มปอนคิดว่าเธอคงไม่ทิ้งปอนแต่ในสุดท้ายก็ทิ้งไปได้อ่ะ ทุกๆวันฉันอยู่มันในที่เดิมๆฉันในทุกๆอย่างบนในภาพของเธอ
ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับผมก็
อยู่ในที่เดิมๆที่มันไม่เหมือนเดิม
มีแถมพวกไอคอนปืนเสียงปืนแล้วก็อะไรประมาณนี้ไปด้วยนะครับ
ต่างแต่เธอไม่อยู่ที่นี่มันเหงาเหลือเกิน ทุกๆวันฉันอยู่มันในที่เดิมๆฉันในทุกๆอย่าง
ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับผมเดี๋ยว